แห้งแล้วก็จุดได้ยุงได้
แต่พวกนี้มาจากอะไรผมแรกเริ่มต้นนี้แหละ
เนี่ยค่ะสังข้าวโพด
ปั้น
นี่ไง
นะคะ
อันนี้ไหวมานี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็น้ำเราจะใช้น้ำตะไคร้หอม
เห็นไหม
ใช่
รีวิวอ่ะ
เหนียวหนึบเลย
รอดมานี่
อ่า
นี่ผสมกัน
ก็ก็วันนี้ก่อน
อ่า แล้วก็น้ำ
อันนี้ก่อน
แล้วก็สีนี้มาจาก
ต้น เปลือกไม้
เข้านี่
อ่านั่น
นี่นะคะ
ทีนี้ปล่อยเลยแล้วเดี๋ยวพอละเดี๋ยวเราก็ต้องพยายาม
ทำตามไปได้เลยค่ะ
อ่า
ออก
ตามไม่ได้เลยค่ะคุณ
แล้วอันนี้อันเนี้ยอันนี้ก็รอดนี่
นั่นแหละเรา เขาเขาทาเขาทา
เติมน้ำ
น้ำสมุนไพร
มัน มันถึงจะ
เปิดพับมุม
น้ำตะไคร้น้ำสะเดา
เปิดพับมุม
น้ำใบเตย
นี่ก็ขึ้นมานี้
อันนี้น้ำตะไคร้
นี่อันนี้
นี้อ่า นี้
ขัด
สีสีอะไรก็ได้
ปัด
ค่ะ
ขัดนี้
พอปั้นได้คล้ายๆดอกมะลิตูมเราปักไว้เลยค่ะ แล้วเราปั้นคล้ายๆบัวลอย
ถ้าเราไม่ช่วย ไม่ใหม่มันไม่ช่วย
ปัดไม่เป็นไรพับให้เลย
อืมตอนนี้เราก็
เริ่มสวยแล้ว ก็มาตรงนี้
ถ้าเราไม่จุดเราวางในห้องนอนห้องน้ำได้นะคะ
อืมต้องต้องหักมุมมาด้วย
แห้งแล้วนะคะ
มาทางนี้
ขัดขัด นี่สิ นี่เลยเมื่อกี้ทำทำทูบเลย
อืม อ่า
หอมจริงหอมหอมหอม
หอมไหมครับ
หอมจริงหอมจริง
อืม
ตอนนี้ก็
อันนี้
ว่าทับ
ถ้าจุดนะยิ่งหอมวันนี้เลยครับ
ทับมา
พับพับมา
อันนี้เอาไปจุดต่อได้นะครับเนี่ย
ซ้าย
ได้ได้นานไหมครับ
แล้วก็มาขัดกลาง
หมาย
ก็
กลาง
ถึง
ประมาณ
ขวาทับทับมาซ้ายลงล่างขัดกลางเนี่ยมันยากตรงเริ่ม
ถ้าเราจะจุดถ้าให้ได้นานนะเราเอาเอาน้ำมาพรมลง
ผม
ค่ะ
เนี่ยนั่นแหละ
จะล้าง
พอมันเริ่มได้แล้วมันก็
อ่านี่สวย
เข้าทางไปแล้ว
แล้วปั้นแบบบัวลอย
ทับ
ขวาทับทับมา
อ่า
หน้าตาเลย
ซ้ายลงล่างขัดกลาง
อ่า อ่า นั่นแหละ
นี่
ตอนนี้ถ้าเราจะให้สวยเราก็ดึงค่อยๆบีบมันไว้
นี่อ๋อ
อ๋อเราไปต้องซื้อเครื่องดิจิตอล
อ่า นี่
อ๋อคณะนี้ไม่รับแล้ว
พอเราได้
สวยมาก
เราเอาวางที่ถุงอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ ให้สบายให้แห้งไว ค่ะ
ขัดกลาง
พี่พันธุ์มือปั้น
ขัดกลางไป
<laughs>
อ่า
ใหญ่เปลือง
ไม่นานมาถักเปียผมเลย
ไม่เปลืองค่ะ วางอย่างนี้ วาง ถ้าเราจะให้เขาตุ่มเราบีบข้างบนนะคะ
อ๋อคีบกุหลาบใช่ไหม
ต้องวางอย่างนี้นะคะ
ฮะ
ให้เขาห่างจากเราพอนั้นเราบีบแต่ข้างบน ข้างล่างข้างล่างเอาไว้โผล่
เนี่ยเขาเรียกเปียจริง
วันนี้ก็ถักเปียผม
แล้วอีกสองเราประกบอย่างนี้เลยค่ะ
มีพวกเนื้อเลย แต่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ ถ้าจะออกมาเป็นให้เล็บนี้เราต้องใช้ไม้จิ้มฟันสองสาม
ว่า เคยไปทำตอนแรก
จะได้กินนะเขาไหมเนี่ย
เจ๊เออเจ๊
พี่ไปเก็บมะม่วงไป
ไป
เก็บไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ต้องไม่อบ ถ้าอบแล้วจะไป
รีบทำหน้ารีบเดิน
ต้อง
วาง
หน้า
ให้ห่างออกไป
เปียก็คือมันจะยาก
โคนมันจะสวย
ที่ต้องผักเปียก่อนแล้วก็ เข้าครัวแล้วก็แล้วถึงจะมาตี
ผักเปียได้ได้ที่ผมก็ถือว่าสอบผ่าน ในชีวิตไม่เคยทำ
ต้องต้องทำทั้งคู่ใช่ไหมหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง
เขาต้อง
ได้เลยครับทั้งคู่ได้เลยครับเรามีเวลา
เฮ้ยเอา ครับ
ทั้งคู่ได้เลย
ทำได้เลยครับ
ในชีวิตไม่เคยทำ
คืองานละเอียดทั้งนั้นเลย
อย่างเงี้ย
ต้องทำจะหัด
ทำได้เลยครับถึงสิบโมงก็ได้หรือไงก็ได้
ไม่รู้จะถักเปีย
<laughs> อย่าพูดต่อนะ
โอ้มานั่งเป็นแบบนี้จะลองถักดู
ว่าเราไม่ได้คนละเอียด
ฮะ
มานั่งตรงนี้เลยลองถักเปียดู
ไม่เอาเดี๋ยวเคลียร์หนูไม่เท่ากัน
โอ้ยเกสรมันสวยมากเลย
ไม่ต้องเดี๋ยว
อืม
มันไม่เข้าร้านไม่เป็น
เกสรตะมุตะมิ
เสร็จแล้วเหรอ
อ้าวแน่นอน
โอ้ยเกสรตะมุตะมิสวยมาก
มาสอนหนูบ้าง
อืม
นะนะ
เอาไหลสีไม่ได้พี่
ได้ค่ะเจ็ดสี่ไปเลย
นะ
อ่าแล้วแต่จินตนาการเลยเราอาจจะปั้นถ้าเกิดพี่แบบอยากปั้นเป็นรูปอื่นก็ได้นะรูปเต่ารูปปลารูปอะไรกันเงี้ย แล้วแต่เราได้เลยเอาไปฝากลูกฝากเต้าได้เลยครับ
เกสรตะมุตะมิ
สายลงล่าง